ร้องไห้แล้วน้องม่อนเก่งแล้วใช่ไหม
muốn cài rong đào,
เออใส่รองเท้าแล้ว
muốn muốn cài rong đào, muốn cài rong đào,
ลูกก็ไหลไม่หยุดเอายากินไหมหน่อยหนึ่งไหมเดี๋ยวครูว่าเอาเอากินยาหน่อยหนึ่งไหม
yeah, muốn cài đào,
ยาไปไหน กัน
muốn cài rong đào, muốn cài rong đào,
อืม เอายายาอ่ะ
muốn cài,
กินยาก่อนเดี๋ยวค่อยลงลูก
muốn cài,
มันเป็นน้ำมูกตลอดหมอบอกไม่หายอ่ะอ่ะกินยา
muốn cài,
กินยาก่อนเดี๋ยวจะลงแล้วเนี่ยคนรับมาแล้วเร็วๆไม่แอดหรอกลูกมากินยาเร็วๆนิดนึงเอากินอันเดียวก็ได้กัน
yeah, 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 yeah.
พักนี้ไม่กินยาเลยมันหายยากอะเนี่ย อืม เอาไหมตาจะมารับหาว
Trời ơi,
หาวมาก
nó ngon vậy.
ง่วงนอนแล้วง่วงนอนแล้วกินยาไหมล่ะน้ำหน่อยหนึ่งอ่ะเดี๋ยวครูว่า
Đây nào
ตายแล้วไม่เอาอะไรสักอย่างเลยกู ไม่กินยาไม่กินน้ำ
มึงบอกว่าออกว่าจริงที่โต มึงบอกจบ มึงบอก เออไม่กินได้หมด
สั่งออกที่จมูกค่อยลง สั่งสั่งเยอะๆก่อน โอ้ยออกข้างเดียว
ฮะ
มันออกข้างเดียว
มันออกข้างเดียวดิ
อืมมันมีขี้มูกข้างเดียวเนี่ย
มามามา
ลงไป
จะได้บอกกู
บอกว่ามันเป็นธรรมดามันไม่ได้เป็นอะไรมาก
บอกหมอบอก
เป็นบัดอย่างเงี้ยเป็นน้ำมูกเฉยๆไม่หายหรอกน้ำมูก
เออเดี๋ยวค่อยไปตอนเย็น เออเดี๋ยวค่อยไป
อย่าไป อย่าไปที่นั่นหนู
นี่ไงขนมในกระเป๋าแล้วเนี่ย ไปเดิน เอาน้อยๆไต่กับเย็นๆใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ นี่ทำกิจกรรม วางลง กิจกรรม เอายา เอามา น้องม่อนครับ
จ้าโอ้เก่งมาก
น้ำมูกออกเยอะไหมคะมีน้ำมูกไหม
มีหน่อยเดียวเพราะว่าหนูให้กินยาไป
ค่ะ
บดไอ้นี่ไง
คุณตา ยาน้องถ้าเป็นถ้ามียากลางวันเอามาเลยนะคะ
เอาเป็นขวด
ไม่
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องดูดมาก็ได้เป็นขวด
เมื่อเช้านี่กะจะให้กินตอนเช้าเขาไม่กินเขาไม่ยอมกินก็เลย
ถ้าถ้าตอน
บางวันก็กินง่ายบางวันก็ไม่กิน
ไม่เป็นไรเอางี้ถ้าเกิดตอนเช้าอ่ะเขาไม่กินก็เอามาเลย
อ่ะกด เอาเป็นขวดมา
เดี๋ยวคุณป้อนเองเช้ากลางวัน
นี่นี่ไม่วิ่งไปนะครับ น้องม่อนเลิกโรงเรียนแล้วครับ
อันไหนที่เตรียมเป็นยาเกี่ยวกับกลางวัน
มากไม่ค่อยมีแล้วหรอ มันจะเป็นยาขยายหลอดลมกับยา
ยาแพ้อากาศ
แต่ถ้าตอนเช้าเขาไม่กินยาก็เอาถุงมาก็ได้เดี๋ยวป้อนให้
เอากลับบ้านได้แล้วฝนจะตกเร็วๆบ้านได้แล้วลูก
อ้าวสวัสดีคุณยายยังเนี่ยไม่เจอนานแล้ว หยุดไปอาทิตย์หนึ่งนะอาทิตย์ที่แล้ว
เป็นไรครับ เป็นไรครับ ไม่สบายเหรอ
เป็นหวัด
โอ้ไม่สบายโรงเรียน
<laughs> โอ้ยถ่ายรูปพี่ดิโอ้ยโอ้ยยืนนี่หันหน้ามา หันหน้ามาน้องม่อน พี่โชเหรอหันหน้ามาดิ โอ้โหมีรูปปัทวินน้อยด้วย ถ่ายพี่โชเหรอ ไหนพี่โชคนไหน ตามมาได้แล้วตามมาได้แล้วเรียกตาดิ ตามมาได้แล้ว นั่นเปาโลมาแล้ว จนเปาโลออกมาแล้วตาคุยไม่เสร็จเลย อ่ะนั่งนั่งนั่ง
จะวิ่งทำไม
เปาโลนั่งกับม่อนไหมน้องม่อนบอกเปาโลนั่ง อ่ะม่อนม่อนมา <laughs>
โอ้ยอะไรร่วงเลยเนี่ย อะไรร่วง
หลอดยาเขา
ยาโหรีบ
เอายามาด้วยเอายามาให้กินไม่ยอมกินก็เลยเอามาให้ครูป้อน
ไม่วิ่งลูกไม่วิ่งไม่วิ่งเดินเอา
เอาวัดไข้วัดไข้
ไปไปไปพอแล้วฝนจะตกเลยเร็วไม่เอา
วันนี้ออก้าก็ไม่ได้มาเออ
โอ้โห
วิ่งไปอีกแล้ว
เจอกันไม่ได้เลยเนี่ย
รถอยู่ไหนรถอยู่ไหน
วิ่งไม่วิ่งนะโอ้ย
เออเห็นไหมเจ็บแล้วเข่ายังไม่หายเลยไปล้มอ่ะ
เดินไม่วิ่ง
รถอยู่ไหน <laughs> ตายแล้วเนี่ยได้เพื่อนแล้วเนี่ย
เรียกเฉยๆเรียกเฉย
เนี่ยเนี่ยรถอยู่นี่น้องมัน
ผ่านหูไปแล้วพอ
เออ
ผ่านหูไปเลยไอ้เปาโลแล้วก็เลย
เปาโลมีเพื่อนน่ะนะ
แต่ตัวแตก
ไม่กลัวเลยเปาโลอ่ะ
มามาเร็วๆน้องกลับบ้านเร็วๆฝนจะตกมาลูกปะ
ฝนมารอบด้านเลยลูกเอ้ย
เจอกันด้วยเนี่ย
เออนี่ก็ไม่ธรรมดานะ
อ่าเปิดสักทีม่อน
อ่าเปิดเปิด เชิญกัน